มาดูรีวิวกันเลยนะคะ นี่สิวเสี้ยน หลุดออกมาเห็นเห็น เออ เยอะมาก ซูมซูม ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เห็นกันจะจะอีเห็นไหมคะ เขาเรียกว่ามากระชากสิว ถ้าใครต้องการ สั่งได้เลยนะคะ นี่นี่นี่เอ้ย อ่ะ ดูดูดู ไม่ถนัดมือหนึ่งถ่าย เอ้ยเอ้ย มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งดึงนะคะ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง อันนี้สิว หนอง เห็นไหม หลุดมาแบบนี้เลย ปุ๊บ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  ยี่ซูมชัดๆ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือพี่เขาทาแบบ ไม่ไม่หนามาก และที่จริงต้องหนามาก หนากว่านี้นิดนึงนะคะ มันถึงจะดี อ่ะ ไหนคะดู ชัดๆ อืม ไหน ไปไหนแล้ว เอ๊ะ มองไม่เห็นละ รีวิวแค่นี้แหละ บ๊ายบาย